หลังจากที่เรากลับจากพักผ่อนในช่วงเทศกาลปีใหม่ตอนนี้ต้องเผชิญกับประการด่านแรกครับนั่นก็คือการรับมือกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนอย่างที่ชลบุรีน่าห่วงนะครับวันนี้วันเดียวมีผู้ติดเชื้อถึง
ค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบสอง คนไปสุ่มตรวจที่พัทยา เจ็ดสิบเก้า คนปรากฏว่าติดเชื้อโอมิครอนถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สาธารณสุขชลบุรีเปิดเผยยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่ สี่ร้อยสี่สิบสอง คนมากที่สุดอยู่ที่อำเภอบางละมุงครับ สามร้อยสี่สิบสอง คน อำเภอบางละมุงมีผู้ติดเชื้อทรงตัวตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนะครับ สาม สัปดาห์แรก ยอดผู้ติดเชื้อไม่ห่างกันเท่าไหร่แต่สัปดาห์สุดท้ายของปีนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมมี หนึ่งร้อยสามสิบหก คนลากมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมมีผู้ติดเชื้อถึง ห้าร้อยห้าสิบสอง คนครับ ขณะที่การสุ่มตรวจสายพันธุ์โอมิครอนที่เมืองพัทยา เจ็ดสิบเก้า คนพบเป็นสายพันธุ์โอมิครอน หกสิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละแปดสิบเอ็ดครับขณะที่ข้อมูลของนายแพทย์วิชัยธนาโสพลรองสาธารณสุขจังหวัดชลบุรียอมรับนะครับว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในอำเภอบางละมุงโดยเฉพาะที่เมืองพัทยานั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับสาเหตุสำคัญมาจากการที่มีสถานประกอบการมีร้านอาหารที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบางส่วนก็เป็นสถานประกอบการคล้ายๆกับสถานบันเทิงทำให้คนอยู่กันแออัดเบียดเสียดนะครับที่ผ่านมาแม้ว่าผู้ประกอบการบางส่วนจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมีการตรวจ เอ ที เค ลูกค้าก่อนเข้าร้านแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเรื่องของการจัดการพื้นที่ยังทำได้ไม่ดีพอซึ่งตอนนี้ต้องคุยกับผู้ประกอบการเพิ่มเติมครับ
สำหรับในส่วนของสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เลยต้องออกมาตรการออกมาค่ะ เบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะ ข้อหนึ่งก็คือประกาศให้ผู้ที่ไปสถานบันเทิงตรวจ เอ ที เค ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน และอีก ห้า วันค่ะ ข้อสองก็คือปิดร้านที่ขายแอลกอฮอล์ที่พัทยาอำเภอบางละมุง เว้นร้านที่ตรวจ เอ ที เค ทั้งลูกค้าและพนักงานทุกวันทุกคน ข้อสามก็คือห้ามเปิดกิจการลักษณะสถานบันเทิงเด็ดขาดสี่ เตรียมรับผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้ Hospital ไม่เพียงพอ และ ห้า ก็คือศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน อำเภอบางละมุงนั้นเร่งควบคุมสถานการณ์ด้วยนะคะ นอกจากชลบุรีแล้วนะคะ เราจะไปดูกันที่อุบลราชธานีค่ะ สาธารณสุขจังหวัดตอนนี้ก็เร่งตรวจเชื้อเชิงรุกคลัสเตอร์สถานบันเทิงในเขตอำเภอเมือง ยอดสะสม สี่ร้อยแปดสิบสอง คน เฉพาะวันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่ แปดสิบแปด คน มีกลุ่มเสี่ยงอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน จังหวัดก็เตรียมโรงพยาบาลสนาม หกร้อย เตียงแล้วนะคะ สถานบันเทิงแห่งนี้เคยเป็นคลัสเตอร์โควิด สิบเก้า เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ครั้งนั้นมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสี่ คนด้วยกันนะคะ
มาดูสถานการณ์ในภาพรวมครับวันนี้ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้ สาม พันหนึ่งร้อยสิบสอง คน เป็นผู้เดินทางจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน รักษาตัวอยู่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปด คน เสียชีวิต สิบสอง คนครับ หายป่วยกลับบ้าน สองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน ขณะที่การฉีดวัคซีนสะสมทั้งประเทศมากกว่า หนึ่งร้อยสี่ ล้านโดส แบ่งเป็นเข็มแรก ห้าสิบเอ็ด ล้านโดส หรือร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด ครับ เข็มที่สอง สี่สิบหก ล้านโดส และเข็มที่สาม เจ็ด ล้านโดส ปีนี้รัฐบาลวางแผนจัดหาวัคซีน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดส เป็นแอสตราเซเนกา หกสิบ ล้านโดส ไฟเซอร์และโปรตีนซับยูนิต ชนิดละ สามสิบ ล้านโดส เน้นการฉีดแบบกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับ เป้าหมายก็เพื่อให้ได้รับวัคซีนอย่างเพียงพอ และครอบคลุมประชากรอย่างน้อยร้อยละแปดสิบ รองรับการระบาดรวมไปถึงเชื้อกลายพันธุ์ ลดความรุนแรงและการเสียชีวิตในทุกกลุ่มอายุ ที่สำคัญก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเปิดประเทศนะครับ วันนี้มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งครับ จากอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เปิดเผยผลการตรวจสายพันธุ์โอมิครอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปีที่แล้วมาถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีนี้นะครับ พบผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และติดเชื้อในประเทศ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน ใกล้เคียงกันครับ เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นวันเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน แบ่งเป็นผู้เดินทางจากต่างประเทศ หกสิบแปด คน และติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ขณะนี้พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนแล้วใน สี่สิบเจ็ด จังหวัด พบมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานคร สามร้อยเก้าสิบห้า คน กาฬสินธุ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ชลบุรี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ภูเก็ต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน และร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้า คนด้วยกันครับ สถานการณ์การระบาด